นนทกเป็นยักษ์ที่คอยล้างเท้าเทวดาอยู่เชิงบันไดเขาไกรลาศ มักถูกเทวดากลั่นแกล้งเป็นประจำ จึงได้ขอพรพระอิศวรให้มีนิ้วเพชรชี้ใครให้ตาย หลังจากนั้นนนทกก็ชี้เทวดาให้ตายไปมากมาย จนพระนารายณ์ต้องมาจัดการ ก่อนพระนารายณ์จะปลิดชีวิตนนทก นนทกได้ท้าทายพระนารายณ์ว่า หากตนมีสี่แขนแบบพระนารายณ์ตนจะต้องไม่แพ้แน่ พระนารายณ์จึงบอกว่าตนจะให้นนทกไปเกิดใหม่เป็นพญายักษ์มี10หน้า20แขน ส่วนตนจะไปเกิดเป็นคนธรรมดาและตามไปปราบอีกครั้ง นนทกจึงไปเกิดใหม่เป็นพญาทศกัณฐ์ หลังจากที่นนทกเกิดใหม่เป็นพญาทศกัณฐ์ พระนารายณ์ก็อวตารลงมาเป็นพระราม พระรามเป็นลูกของท้าวทศรถ มีพี่น้องคือพระลักษณ์ พระพรต พระสัตตรุษ และได้แต่งงานกับนางสีดา ต่อมาท้าวทศรถได้ให้พระรามออกบวชพราหมณ์เป็นเวลา14พรรษา โดยมีพระลักษณ์และนางสีดาติดตามไปด้วย ขณะอยู่ในป่า ทศกัณฐ์ได้พบนางสีดาและเกิดตกหลุมรัก จึงได้ลักพาตัวนางสีดาไปยังกรุงลงกา และด้วยเหตุที่ทศกัณฐ์ลักพาตัวนางสีดา จึงเป็นชนวนให้เกิดสงครามระหว่างพระรามกับยักษ์ ระหว่างเดินทางตามหานางสีดา พระรามได้พบกับหนุมาน หนุมานได้ถวายตัวเข้าเฝ้าและรับใช้เป็นทหารเอก ต่อมาหนุมานก็ได้พาสุครีพและองคตมาเป็นแม่ทัพร่วมรบ ส่วนฝ่ายทศกัณฐ์ก็มีมายราบ กุมภกัน และลูกชายคืออินทราชิตมาเป็นกำลังหลักในการทำสงคราม ทศกัณฐ์เริ่มเปิดศึกสงครามโดยการนำฉัตรแก้วพิชัยโมลี ขึ้นปักบังดวงอาทิตย์ ทำให้ท้องฟ้าฝั่งพระรามมืดมิดไม่สามารถมองเห็นข้าศึกได้ สุครีพอาสาไปหักฉัตรโดยเนรมิตร่างกายให้ใหญ่ หักฉัตรจนพังยับเยิน สร้างความโกรธแค้นให้กับทศกัณฐ์เป็นอย่างมาก สงครามเกิดขึ้นหลายครั้งกินเวลานานหลายปี มายราบ กุมภกันก็เสียท่าถูกหนุมานและพระรามสังหาร เมื่ออินทราชิตทราบถึงการตาย ก็ขึ้นเป็นแม่ทัพทันที หลังจากสู้กันหลายครั้ง อินทราชิตก็ถูกพระลักษณ์สังหารลงได้ เมื่ออินทราชิตตาย ทศกัณฐ์ผู้เป็นพ่อ เสียใจและโกรธแค้นเป็นอย่างมาก จึงได้ลงมาร่วมรบด้วยตนเอง แต่ในท้ายที่สุด ทศกัณฐ์ก็ถูกพระรามสังหาร ตามที่พระนารายณ์ได้พูดไว้ และพระรามก็ได้นางสีดากลับคืนมา หลังจากนั้นพระรามก็กลับมาครองกรุงอยุธยาอย่างสงบสุข